ลงเส้นหนึ่งอยู่
โอ้ยป่าสวัสดีค่ะมื้อนี้แม่วิจาพาเพิ่นกับ พามาเบิ่ง ยายเด่นตึกป่าคือเก่าเด้อพี่น้องผู้ ป่าน่ะหลายหลาย
น่ะนะ
มันบอนอยู่มาหาบ่ลงหั่นน่ะ โอ้ยมันมีอยู่ได้ป่านะหั่นน่ะ มันสิลงอยู่ยายแตนใจเย็นๆ
สินังทาเอามือ
หนังทาเลยหาสะเบงมาไว้เลยน่ะน่ะเบิ่งดูมันขึ้นน่ะ เอ้าบ่มีไผมาใส่หม้องติ
บ่มี
โอ
มองมีแต่ผู้มองห้าง
้ เอามือละบ่
เมื่อแล้วจ้า
โอ้มาแต่เช้าพุ่นบ่
เต็มแล้ว
<laughs> โอ้ยมีทั้งน้อยทั้งใหญ่เลยจะดุงก็ได้ครบสูตรเลย
ครบสูตรจ้า
โอ้ยเอ้ยเพิ่นก็มาตึกตั้งแต่เช้าพูน ตั้งพูนแล้วบ่มีมองลงบ่
น้ำเยอะ
โอ้หลายกว่านี้ติ
แมนจ้ะ
โอ้
อ้าวคุณทางโฮยกูว่าเดี๋ยวจะบ่มีคนดู
อืมบ่ได้ไป
หลาย
เอามาตึกป่าน้อยแบบนี้นะ
บ่อนตึกเนี่ยบ่ตึกกูเนาะเนาะรอบกูกู บ่ตึก
แคบข้อง
เออ
ตึกปลาเข่งน้อยนะ
อืม
เออ
อืม คักคักคักพี่น้อง โอ้ยนะ
ปลามัดน้อย
อืมปลาเข็งน้อย
ปลาซิวปลามัด ก็เลยติวเอาอยู่นี่บนมันเคยได้ปลาน้อยปลา
อืมแม่นแม่น
มันปากโถนะ ก็เลยอันนั้น อย่าว่ากูเออเด่นเฮานะไปเจ้าที่นี่แหละว่าสันพากันเฝ้าเอาอยู่
บ้าวันนี้นะยายเด่นละลาเอา หมดมือเด้อ อ่ามื้อละ มาหาจะดุงน้อยมาตึกแล้วบัดนี้ ข้าวก็ยังโทมคือเก่าเด้อพี่น้อง มันไผตื้ออยู่พังนั้นนะ โอ้โหจะดุงใหญ่ได้ใหญ่เอ้ย จะดุงใหญ่ได้ <coughs> บอนอยู่ล้อมข้างอ้อมแอวอยู่
เออตกละปูเนาะเนาะ
มันบ่ซ้ำเลยนะคืนนี้นะแม่นมันเอาคืนนี้ มานะสิคักอยู่ ยายแตนนะถืออีหลีป่าแล้วนะ
แล้วมันลงแทกนะ
เป็นจะดุงไม้แล้วบ่
เก้าหละ
เมื่อซักตี โอ้ยยายเด่นกับหมานมา ผู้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 
บัตรอันนั้นผู้บัตร
น่ายายเด่นก็ได้หมาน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 พี่น้องเอ้ย คักคักคัก ไผยังมาตึกก็มาแล้วเด้อมื้อนี้นะ เออผู้น่ะผู้น่ะก็ล้างรถอยู่โอ้ยฝากล้างดีกว่า เบิ่งผู้นี้ล้างรถภูเขาเขาจะแดงก็ โทมคือเก่าเด้อพี่น้อง มันลงหรือมันอันอยู่โตแล้วนี่นะ อยู่โตได้นี่เนาะ ข้าวกะลิบคือเก่าพี่น้องเอ้ยป่าก็อยู่ทางกินข้าวเอาไปว่ามันลดนี่นะเนาะ ลดได้นี่เมื่อคืนนี่มันจะมาถึงประมาณนี้ มืดกับมาอีกแล้วพี่น้องผู้ ล้างรถ สบายแล้วบ่ได้เปิงน้ำอยู่เฮิดนะบัดนี้ ใช้มีเป่ามีป่าอยู่บ่ มีอยู่นะมันก็อยากลงอยู่ป่านะเนาะ ป่ามันก็อยากลงอยู่ โอ้น้ำลาดถนนเลยเด้อ เอาเส้นเกเดนี่มาจากไสนี่ไหลมาจากไส
อ๋อเนาะอันนั้นแล้วมันสูบน้ำ
โอ้
ตื่นเจ๊
พามาเบิ่งมืดผลมาอีกแล้ว ตกอีอยู่บ่น้อพี่น้องแล้วมันขึ้นมาฮอดพีได้นี่นะเนาะเมื่อคืนนี่นะ มา พามาส้มบรรยากาศน้ำท่วม <laughs> บรรยากาศดีๆแบบนี้หาได้เบิ่งยากเด้อพี่น้องผู้ป่าก็หลายหลาย ก็แม่นมาใส่หม้องใส่หยังนี่สิอันคักอยู่ได้นี่นะ
ไม่ต้องเสียค่าน้ำ
จ้า <laughs> เบิ่งบรรยากาศน้ำท่วม ปีกายนี่บ่มีน้ำท่วมได ปีนี้มีน้ำท่วมเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นตึกป่าอีเด้อ ไปเบิ่งยายเด่นตึกป่าอี เบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสิพาไปเบิ่งไปส้ม หลายๆมองหลายๆทีติดตามแม่บิจาพาเพลินในเด้อ